คุณผู้ชมเราไปดูเรื่องของ ธนาคารแห่งประเทศไทยบ้างที่ออกมาตรการในการขยายเวลาช่วยเหลือลูกหนี้ทุกประเภทเลยนะคะ มาตรการในการช่วยเหลือเยียวยาลูกหนี้เนี่ยมีหลายมาตรการค่ะได้แก่หนึ่งก็คือการขยายเวลาให้ลูกหนี้รายย่อย สามารถรับความช่วยเหลือได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน จากเดิมเนี่ยครบกำหนดในวันที่ 31 ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ นอกจากนี้ก็ยังให้ผู้ให้บริการทางการเงินเร่งให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้รายย่อย SME นะคะหรือว่าลูกหนี้ที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่ ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของประเภทสินเชื่อ และคำนึงถึงความเสี่ยงของลูกหนี้จำแนกตามธุรกิจและพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งก็จะมีแนวทางต่างๆนะคะ อย่างเช่น ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ลดค่างวด ขยายระยะเวลาการชำระหนี้ต่ออายุวงเงินหรือคงวงเงิน เปลี่ยนประเภทหนี้จากสินเชื่อระยะสั้นเป็นสินเชื่อระยะยาว ปลอดชำระเงินต้นหรือดอกเบี้ยชั่วคราว ลดอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำกว่าอัตราตลาดเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการให้เงินทุนหมุนเวียนและเสริมสภาพคล่องเพิ่มเติม มีการพิจารณาชะลอการชำระหนี้สำหรับลูกหนี้ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 100 ล้านบาท ภายใต้พรก.ซอฟท์โลนและผ่อนปรนเงื่อนไขอื่นอีกตามความเหมาะสมค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มีการวิเคราะห์ถึงการที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ประกาศขยายเวลามาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้ออกไปด้วยนะคะ จนถึงเดือนมิถุนายนปีนี้ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือลูกหนี้ทุกประเภทตามความเหมาะสมกับประเภทของสินเชื่อ และคำนึงถึงความเสี่ยงของลูกหนี้ ซึ่งจะช่วยชะลอแรงกดดันจากการชำระคืนสินเชื่อลงบางส่วนทำให้มีผลภาพรวมสินเชื่อในปีนี้อาจจะไม่ชะลอตัวลงมาก แม้ว่าความเสี่ยงทางเศรษฐกิจจะเพิ่มมากขึ้น ทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยมองว่าการขยายเวลาสำหรับมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยรอบนี้ก็เป็นการดำเนินการในเบื้องต้น เนื่องจากแนวทางเกือบทั้งหมดเป็นการต่ออายุของมาตรการรายย่อยระยะที่ 2 ซึ่งเน้นไปที่การเร่งกระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ให้กับลูกหนี้รายย่อย และการช่วยลดภาระทางการเงินแต่แม้ว่าแนวทางดังกล่าวนะคะจะยังไม่ครอบคลุมไปถึงมาตรการเฉพาะสำหรับภาคธุรกิจที่กำลังเผชิญแรงกดดัน จากการระบาดและลอกใหม่ของโควิด-19 ขณะนี้ สถาบันการเงินทั้งธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารการเงินเฉพาะกิจ ก็จะยังคงติดตามดูแลแล้วก็ให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในส่วนของภาคธุรกิจนั้นต้องการความช่วยเหลือทั้งในเรื่องของการเพิ่มสภาพคล่อง และเร่งปรับโครงสร้างหนี้เพื่อลดภาระทางการเงิน แล้วก็เพื่อที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับลูกหนี้ สามารถประคองกิจการและรักษาระดับการจ้างงานไว้ได้ แล้วก็เพื่อลดความเสี่ยงที่จะวนกลับมาเป็นปัญหาซ้ำเติมเศรษฐกิจในระยะถัดๆไปด้วยค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ Workpoint Today ค่ะ